สวัสดีครับ เจอกันกับผมกิตติคนคำนวณนะครับ คลิปนี้ ผมบันทึกวิดีโอ นะครับ วันที่ 31 มีนาคม 2565 นะครับนะผมเริ่มบันทึกวิดีโอช่วง 21:36 นาทีนะครับเนาะพรุ่งนี้วันที่ 1 นะครับพรุ่งนี้รวยพรุ่งนี้รวย ในเมื่อเราเป็นช่องหวยนะครับ เราก็จะนำเสนอเกี่ยวกับเรื่องหวยนะครับ พี่น้อง <laughs> เนาะ ข้อมูลผมก็แบ่งปันไป ค่อนข้างจะ จริงๆแล้วก็ค่อนข้างจะครบทุกข้อมูลแล้วแหละนะครับ แต่ข้อมูลเล็กๆน้อยๆที่ผม ตั้งใจว่าจะนำมาแบ่งปันนะครับ ก็ยังไม่ได้ ครบถ้วนหรอกนะครับ แต่ในส่วนของตารางเลขกำลังวันเลขคาดการณ์6ตัวอะไรพวกนี้ นะครับ หรือส่วนสูตรเลขดับเลขเด่นก็ให้ครบแล้วแหละ ผมจะมารวบยอดในคลิปนี้คลิปเดียวนะครับ จากทั้งหมดที่ผมแบ่งปันไปนะครับ เอา เลขไม่ควรเล่น ผมยังไม่ได้แบ่งปันนี่นานะครับนะ เดี๋ยวมาคุยกันในคลิปนี้แหละนะครับ ล่าสุดเนี่ยที่อยู่ตรงหน้าก็คือตารางเลขกำลังวันเนาะ เพราะว่าวันที่1 เมษายน ตรงกับวันศุกร์นะครับ ตรงกับวันศุกร์ วันศุกร์ข้างแรมนะครับ ผมก็เลย ไม่เลยสิ ผมยึดเอาตาราง รวมเป็นหลักนะครับ ตารางศุกร์รวมเนาะมันมีศุกร์ข้างขึ้นข้างแรมนะครับ ผมยึดตารางนี้เป็นหลัก ตารางนี้ผมไม่ได้เป็นคนคิดค้นขึ้นมานะครับ มันมีใช้อยู่แล้วนะครับ มาหลายสิบปีแล้วแหละ นะครับ แล้วก็ค่อนข้างจะแม่นด้วย แต่ติดที่ตัวเลขมันหลายตัวนะครับ มันมีทั้งหมด9ตำแหน่งอะเนาะ แต่ก็ไม่ได้มีทุกตำแหน่งหรอก อย่างตารางเนี้ยก็มีอยู่7ตัวเนาะผมตัดเลข4ออกเนาะ เพราะผมคาดการณ์ว่าเลข4จะดับ ก็เลยเหลือเพียงเท่านี้ 861730 นะครับ 861730 ซึ่ง เลขก็ ใกล้เคียงกับ เลขคาดการณ์ผมนะ ไม่เหมือนกันก็แค่เลข6กับเลข5นะครับ นี่ ชุดเต็มผมก็ยังไม่ได้แบ่งปันนี่นะ <laughs> นะ นี่คือชุดเต็มที่ผม สูตรของผมเองนะครับนะสูตรของผมเอง ส่วนนี้ก็คือตารางเลขกำลังวัน ก็ วิธีการของผมเองบวกกับตารางเลขกำลังวันนะครับ ที่มีที่อาจารย์ท่านใดไม่รู้ก็ไม่รู้นะครับคิดค้นขึ้นมาเนาะ ตัวเลขก็เลข0ก็มีเหมือนกันนะครับ เลข5ก็กลายเป็นเลข6ซะ เลข2ก็กลายเป็นเลข1นะครับเลข7ก็มีนะครับ เลข3ก็มี และเลข8ก็มีที่ต่างกันก็คือ เลข1กลายเป็นเลข2นะครับ เลข6กลายเป็นเลข5นะครับนะตามนี้ ต่างกันเพียง2ตัว ที่เหลือก็คือ8 7 3 0เหมือนกัน อย่างที่เคยบอกไว้นะครับเลขของผมเนี่ยที่ผมนำเสนอ เป็นเลข6ตัวนะครับเพราะว่า มัน อยู่ในเกณฑ์ที่สามารถทำกำไรได้นะครับอยู่ในเกณฑ์ที่สามารถทำกำไรได้ ถ้าวินเป็นเลขชุด2ตัวนะครับอย่างเงี้ย ก็ได้36ชุด36ชุด แต่ว่า ถ้าจะวางทั้งบนทั้งล่างเนี่ย36ชุดต่อให้ถูกหวยนะครับ ถูกบนหรือล่างอย่างเดียวนะครับ ก็ไม่ได้กำไร ต้องถูกทั้งบนทั้งล่างนะครับเพราะฉะนั้นสูตรเลขดับจึงจำเป็นมากสำหรับการนำมาใช้กันเลขชุด2ตัว36ชุดนะครับ เพราะว่าเลข6ตัวไม่ได้เด่นทุกตัวแน่นอนนะครับ3ตัวบนเด่นได้แค่3ตัวนะครับ มากสุด3ตัว ก็ น้อยสุดก็1ตัวเป็นเลขตองเนาะ <laughs> นะครับ0 0 0เนี่ย ส่วนเลข2ตัวล่างนะครับก็ เด่นได้สูงสุดแค่2ตัวถ้าเป็นเลขเบิ้ลก็ ตัวเดียวนะครับ ก็36ชุด ผมแบ่งปันไปแล้วเนาะในคลิปกิตติคนขี้คุยนะครับเลขวิ่งบนผมคือเลข7นะครับซึ่งมันชนกันพอดีทั้ง2วิธีการเนาะ นะครับก็อยู่ตรงหน้านี่แหละนะครับจากทั้ง2วิธีการตัวเลขที่แตกต่างกันก็คือเลข6เลข5เลข2เลข1นะครับ นอกนั้นก็เหมือนกันหมดอีก4ตัวที่เหลือตรงกันหมดชนกันหมดนะครับ ก็ผมก็จะไม่ได้ไล่เรียงอะไรให้ฟัง จนครบนะเพราะว่าอยู่ตรงหน้าแล้วแคปหน้าจอได้เลย นะครับผมตามนี้ ส่วน สูตรและวิธีการอื่นๆนะครับ มาดูอะไรเพิ่มเติมนิดนึงนะครับเลขที่ไม่เคยเด่น กับหวยวันศุกร์เนาะที่อยู่ตรงหน้านี่คือหวยวันศุกร์นะครับ12งวดย้อนหลังเนาะ ตั้งแต่วันที่16เดือนมีนาคมปี61นะครับ จนถึงล่าสุดวันที่1ตุลาคมปี64ทั้งหมดนี้คือหวยวันศุกร์นะครับ มาดูอันนี้ผมยังไม่ทำสูตรหวยวันศุกร์แบ่งปันท่านผู้ชมเลยนะต้องขอโทษด้วยนะครับ เลขหนึ่งไม่เคยเด่นนะครับหลักหน่วยล่างหวยวันศุกร์ 1นะครับนรเนาะหน่วยล่างเนาะ2ล่ะ2ก็เคยเด่นนะครับ3 3ก็เด่น4ก็เด่น5ก็เด่น6ก็เด่น โอ้อีกตัวหนึ่งเลข7ไม่เคยเด่น8เด่น9เด่น0เด่นมีเพียง2ตัวนะครับหวยวันศุกร์ หวยวันศุกร์1กับ7ไม่เคยเด่นล่างนะครับ หน่วยล่างเนาะ10ล่างล่ะ1 2เฮ้ยไม่มี2นะจ๊ะ3 3มา4 5 6 7 8 9 0มี2ตัวเหมือนกันกับ2กับ4นะครับ นะเป็นเพียงสถิติแค่12งวดเท่านั้นนะครับก็มันบอกอะไรได้บ้างเท่านั้นนะครับแต่ก็ไม่สามารถยืนยันได้ว่า เลขจะออกหรือไม่ออกตามที่ผมพูดนะเพราะฉะนั้นเอาไว้เป็นข้อมูลแล้วกัน มาต่อกันที่หลัก หน่วยบนนะครับนะเลขที่ไม่เคยเด่น1นะครับมี2 2ยังไม่เคยเด่นนะครับในรอบ12งวด3 4 5 6 7โอ้8 9 0นะครับ2ตัวอีกแล้วนะ10บนนะครับ1 2 3 4 4ไม่เคยเด่น10บน5 6 7 8 9ก็ไม่เคยเด่นนะ0โอเค100บนนะครับ1 2นะครับ3ล่ะ3ก็มา4 5 6 7โอ้8 9 0นะครับ ตามนี้ครับผมเลขที่ไม่เคยเด่นหวยวันศุกร์ เลขไม่เคยเด่นหวยวันศุกร์นะครับ ก็ เอาไว้เป็นข้อมูลนะครับในการเลือกซื้อลอตเตอรี่พวกนี้แล้วกันนะครับวันสุดท้ายแล้ว เนาะ แยกกันเป็นหลักๆไปเลยนะครับสำหรับใครที่มีตัวเลขอยู่ในมือหลายตัวเนาะ ถ้าสูตรเลขเด่นล่ะ เรามาตั้งต้นด้วย หลัก หน่วยล่างกันนะครับ หน่วยล่างงวดนี้คือเลข2เนาะ นับถอยหลังสัก2ครั้งเนาะ2 1 9นะครับ นับแค่3ตัวเอาเลขแค่3ตัวเนาะ2 1 9เงี้ยนะ มาดูผลดิ ในงวดถัดมา1 1 7กับ9 5เด่น2ตัวนะนี่9เด่นล่าง เลข3ตัวเด่น2ตัวโอเคนะครับ มาดู5นะครับ5 4 3เด่น1ตัวคือเลข3เนาะนะครับ6อันนี้มัน จะทำเป็นคลิปแยกก็ยังไกลอยู่มันวันสุดท้ายแล้ว6 5 4เด่น4 1ตัวตำแหน่งเดียวกันกับเลข3แล้วนะตำแหน่งสุดท้ายเนาะ5 4 3นะครับ6 5 4ตำแหน่งเดียวกันเลย3ครั้งแล้วนะตำแหน่งที่3นะเด่นพร้อมกัน3งวดติดต่อกัน4 3 2ไม่มีนะครับ5 4 3โอ้เด่นตำแหน่งที่2คือเลข4 9 8 7ตำแหน่งที่3นะครับ เด่นเลข7โอ้9ด้วยนี่นะ เข้านี่ด้วยเข้านี่ด้วยเข้า2ตัวล่างด้วยนะ9 8 7นะครับ ต่อมาก็9อีกนะ9 8 7เด่น2ตัวเลย8กับ7นะ ลืมหลุดเฟรมไปได้ไงเนี่ย9 8 7นะเด่น2ตัว8กับ7เลยนะ เด่น7นี่เด่น2ตำแหน่งเลย8 7 6เด่น8ตัวเดียวนะครับ8 7 6แตก3ตัวบนด้วยนะครับ แตก3ตัวบนด้วย8 7 6 8 7 8 7นะครับ นะนี่ไง ว่างแล้ว8 7 6นะตั้งต้นด้วยหน่วยล่างเนาะ โอ้ถ้านับต่ออีกสักนิดนึงเนี่ยโอ้เข้าทั้งบนทั้งล่างเลยเนี่ย แต่เอาเราเอาแค่3ตัวพอ6 5 4เด่น5ตัวเดียวเนาะ เด่นตำแหน่งที่2 0 9 8เด่นแค่เลข8ตัวเดียวนะครับตำแหน่งที่3นะ0 9 8นะ และสุดท้ายนะครับ3 2 1 เรามีเลข3อยู่ในตารางเลขรางวัลด้วยนะ เรามีเลข1ด้วย ไม่มีแค่เลข2ตัวเดียว เลข2อยู่ในชุดเต็มของผมนะ <laughs> นะ ผมว่า ต้องมาสักตัวหนึ่งอะ ตำแหน่งที่3เด่นบ่อยสุดนะครับ ตำแหน่งที่3เด่นบ่อยสุด มีโอกาสนะครับมีโอกาสที่เลข1จะ เด่นมากที่สุดนะครับ พอนับคร่าวๆแล้วนะตำแหน่งที่3เด่นบ่อยสุด098เนี่ยล่าสุดก็คือ เลข8นะครับ6 5 4เลข5ตำแหน่งที่2 8 7 6โอ้อันนี้เข้า <laughs> ทั้งบนทั้งล่างนะแตก3ตัวบนด้วยโอเค สูตรหวยวันศุกร์นะ อันนี้เราคุยกันไปแล้วนะครับ นี่เป็นเลขไม่เคยเด่น วันที่1 เมษายน12 ปีย้อนหลังอะเนาะ หน่วยล่างก็จะเป็นเลข6เลข4เลข6เลข7เลข8นะครับ10ล่างก็จะเป็น1 3 4ส่วนหน่วยบนก็จะเป็นเลข9 10บนก็จะเป็น4กับ5นะครับแล้วก็100บนก็จะมี1 3 4นะครับ ข้อมูลในงวดนี้ผม มีเพียงเท่านี้เนาะ นี่คือเลขดับในงวดนี้นะครับเลขที่คาดว่าจะดับในงวดนี้4619เนาะโอ้โหเลข1เลข1เอาไว้เป็นที่เข้าใจแล้วกันว่ามีโอกาสที่จะเด่น นะครับผมวางดับทั้งบนทั้งล่างเลยเนี่ย มีโอกาสเด่นนะครับเลข1นะใคร ยังใช้เลข1อยู่ในมืออยู่ไม่ต้องตกใจนะครับ มีโอกาสที่จะเด่นอยู่นะครับ แต่อันนี้ผมคัดตามสถิติแล้วนะครับสถิติโดยรวมเนาะนะครับไม่ได้แยกเป็นหลักนะ รวมๆนะ มันมีโอกาสที่จะดับ แต่ถ้าจะให้วัดเป็นหลักๆไปนะ ผมว่ามีโอกาสที่จะเด่นล่างนะครับ หน่วยล่างนะมีโอกาสหน่วยล่างรูดหลังเลยดีกว่ามั้ง9ชุดเอง เนาะ10ชุดนี่มี1 1ด้วย โอเค ใช้เวลา15นาทีนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย ก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยที่ไม่สามารถ เข้ามาแบ่งปันข้อมูลได้ในทุกๆวันนะครับ บางวันก็ไม่ได้ทำคลิปนะครับ คือพอไม่ได้ทำนานๆแล้วแบบคือพอทำวันเว้นวันนะครับแล้วก็ มันก็เลย เวลาจะทำมันก็เลยต้องปรับอารมณ์นิดนึง <laughs> พอดีมันมีธุระต้องทำหลายอย่างนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยท่านใดที่เป็นผู้ชมใหม่อย่าลืมกดติดตามกิตติคนคำนวณนะครับ ก็จริงๆผมก็มีข้อมูลเยอะแยะแหละที่จะมาเล่าสู่กันฟัง แต่ด้วย ภารกิจส่วนตัวนะครับรัดติ้วนะ ก็ใช้เวลา นี่แหละช่วงค่ำๆนี่แหละนะครับ มาเล่ามาคุยสู่กันฟัง สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ โอ้อันนี้ของงวดที่แล้วนี่นะ